<coughs> ผมยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้าหลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาว ก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นๆบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อมีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุ่งมาหลอก แต่กองลิเกบ้านนอกไม่เคยคิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักฆ่า กลับมาเถอะการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนๆแต่จริงใจ มีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไร จะไปขอ แต่ง ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะ ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุ่งมาหลอก แต่พี่บ้านนอกไม่เคยคิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่า กลับมาเถอะการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนๆแต่จริงใจ มีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไร จะไปขอแต่ง เดี๋ยวผมเอานี้ตั้งได้ไหมอะ เห็นไหมเห็นพิมพ์ถาม อย่างนี้ไหมผมเหน็บได้ไหม ผมเหน็บ iPad ได้ไหมอ่ะ ได้นะ <laughs> เฮ้ยทุกคนจะเห็นหรือเปล่า ขอบคุณครับ อยากฟังเพลงอะไรกันอีกครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าผมเอา iPad เขียนเลขบัญชีทุกคนจะเห็นไหมอ่ะ อืม แป๊บนึงนะครับ ผมลอง iPad เขียนนะครับ ต้องเขียนยังไงถึงจะตัวใหญ่อ่ะ เออ เดี๋ยวนะครับ หัวข้อนะครับ เนี่ย <laughs> ผมทำอะไรไม่เป็นเลยอะทุกคน มันจะทำยังไงให้มันตัวใหญ่อะ ผมทำอะไรไม่เป็นเลยอะ พรุ่งนี้ได้ไหมครับพรุ่งนี้ได้ไหมอะ พรุ่งนี้ดีกว่าครับพรุ่งนี้ดีกว่าครับไม่เป็นไรครับ ผมทำไม่เป็นอ่ะ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวช่องปิวเกี่ยวไหมฮะ เนี่ยมีคนพิมพ์ให้ผมแล้วเนี่ยฮะ ผมปักหมุดผมยังปักไม่ได้เลยฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ แคปเป็นภาพแล้วขยายเอาได้ไหม ผมว่าได้นะ ชึบ แป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมแคปเอาใช่ไหม เสร็จสิ้นครับ แคปยังไงเอ่ย แคปได้แล้วนะครับจอ สวัสดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวช่องน้องฟิวใช่ครับเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังดีกว่า ครั้งรูปภาพ มันไม่เห็นมีเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ได้ไหมครับพรุ่งนี้ได้ไหมของผมยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ มีคนขอเพลงห่วงเข้ามานะฮะ ปักหมุดผมก็ปักไม่ได้นะที่เขาพิมพ์มาฮะ อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ <coughs> ห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวย สวยจริงนะเจ้ามีห่วงได้ไง ปากก็แดง แก้มก็ใส จะมองตรงไหน สวยไป ทุกสิ่ง ขอบคุณของขวัญครับ หอมขอให้พี่หอม ได้หรือไม่ หวานโอ้ยคนอะไรช่างหวานเสียจริง อุ่นหรือหนาวจะเฝ้าแอบอิง ไม่ทอดไม่ทิ้ง แม้เพียง นาที ห้ามนะ อย่าเอามือไปให้ใคร พี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคน ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้องใคร พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้เจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร ห่วงรักจริงพี่จึง ห่วง ห้าม ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอดไป ต้องถูกขาดใจ รักพี่คนเดียว ขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญนะหมวกแล้วก็มีคนพิมพ์ว่าปลาวาฬใช่ไหมฮะผมได้ปลาวาฬเหรอฮะเขาบอกว่า มีแต่คนอยากได้นะจริงหรือเปล่า ขอบคุณของขวัญนะครับ นี่ ร้านผมติ้งมาแล้วครับ อย่าเอามือไปจ้องใคร พี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคนดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ใคร พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้เจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร ห่วง ขอ ให้พี่ห่วงได้หรือไม่ ผมไปแพ้เพลงเขาอีก ขอให้เจ้าจำมีขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักพี่คนเดียว ขอบคุณนะครับ มีคนส่งมาให้ในแชทหลายคนเลยครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นครับ บันทึกรูปภาพใช่ไหมครับผมบันทึกรูปภาพแล้ว ก็ เข้าไปในรูปภาพ แล้วรูปภาพที่ผมบันทึกอยู่ไหน ครับ พอผมบันทึกแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ ไปอยู่ไหนอ่ะ ทำไมบันทึกไปยังข่าวอ่ะ อัลบั้มทั้งหมดอ๋อผมเจอแล้วครับ คือนี่ครับ ขออภัยฮะ นี่ใช่ไหมฮะ เฮ้ยมันตรงจริงอ่ะ พอมันกลับมันตรงอ่ะ ล้านหัวใจแล้วใช่เหรอฮะ มันทำอะไรได้ครับเนี่ยขอบคุณครับ ตื่นเต้นอีกแล้วผมมีอะไรให้ผมตื่นเต้นอีกแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็ดครับขอบคุณ ห่านหรือเป็ด ขอบคุณหงส์แล้วกันผมเรียกเป็นหงส์แล้วกัน ขอบคุณครับขอบคุณ1 ล้านใจนะครับ ขอบคุณนะครับ หงส์จ้าใช่ครับผมว่ามันเป็นหงส์นะ ให้ดูไม่ได้นะ คือให้ดูได้ไหมเอ่ยมันผมโดนอะไรไหมอ่ะ เพลงทีวีบ้านไผ่ผมร้องไปแล้ว ขอบคุณครับเปิดการมองเห็นค่ะ ขอบคุณครับอ๋อขอบคุณนะครับใช้ตัวอักษรย่อ ใช่อันนี้ไหมเอ่ย เนี่ยฮะ ขอบคุณครับ ขอเพลงอกหักหน่อยเดี๋ยวผมเอาเพลงไม่มีเลยไหม เป็นเพลงผมเอง เสียดายเวอร์ชั่นที่ผมทำเป็นแบบ mix ไว้อะผมตอนนั้นคอมผมเสียไงผมก็ล้าง Windows เลยครับ หายหมดเลยฮะ แต่ว่า beat เป็น beat ของทางช่องของ เขาอะ
คุ้มยกขบวน
beat เป็น beat ทางช่อง